ครับสวัสดีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต ตลอดจนเพื่อนครูผู้ปกครองและก็นักเรียนที่รักทุกคนครับ อันนี้ก็เป็น รายการพุธเช้าข่าวสพฐที่พุธที่ผ่านมานั้น ผมไม่ได้มีโอกาสได้มาร่วมในกิจกรรมเนื่องจากติดภารกิจ ก็ได้ถือโอกาสวันนี้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง ก็มีข้อประเด็นที่ผมอยากจะสื่อสารทำความเข้าใจ กับทุกภาคส่วนให้ได้ทราบถึงทิศทางแนวทางในภารกิจที่เราจะต้องการสื่อสารภายในสัปดาห์นี้นะครับอยู่ประมาณสัก3เรื่องหลัก แต่มีองค์ประกอบอยู่ประมาณ2ประเด็น เรื่องที่1ก็คือเนื่องจากว่าสพฐนะครับเราได้มีการ กำหนดปฏิทินนะครับตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนดในการที่จะ สอบแข่งขันครูผู้ช่วยนะครับ ซึ่งก็มีเขตพื้นที่ต่างๆนะครับได้ ดำเนินการโดยอกคสเขตพื้นที่ ได้ประกาศรับสมัครไปซึ่งมีทั้งหมดอยู่204 เขตพื้นที่และ1สำนักงานคือสำนักงานการศึกษาพิเศษ ก็ได้เปิดรับสมัครและก็ได้ออกประกาศ และก็ดำเนินการรับสมัครไปตั้งแต่วันที่ 31 ที่ผ่านมา ก็มาถึงวันนี้ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ทุกอกคสเขตพื้นที่ จะต้องมีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ ก็อยากจะขออนุญาตสื่อสารว่าในการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ และผู้ไม่มีสิทธิ์ ก็อยากจะสื่อสารทำความเข้าใจว่า ในการดำเนินการคราวนี้นะครับสพฐเองได้ร่วมมือกับกคสและก็ครุสภา ในการที่จะแก้ไขปัญหาอำนวยความสะดวก ให้กับผู้สมัครทุกวิถีทาง อย่างไรก็ตามก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยรับสมัครที่ได้อำนวยความสะดวกแต่อย่างไรก็ตามแน่นอนในการรับสมัคร จะมีทั้งผู้มีคุณสมบัติและบุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติก็เป็นเรื่องปกติ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับคนที่มีรายชื่อ เป็นผู้มีสิทธิ์ สอบแข่งขัน เรากติกาเราตกลงก็คือท่านต้องมีชื่อสมัครเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ถ้ามีชื่อเกินกว่า1แห่งท่านก็จะเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการสอบ ในครั้งนี้ ประเด็นที่2ถ้าหากท่านไม่มีสิทธิ์ด้วยกรณีใดๆนะครับ ผมก็มีความเชื่อว่าทุกอกคสเขตพื้นที่จะมีคำตอบให้ท่านว่าท่านไม่มีคุณสมบัติเพราะขาดคุณสมบัติตามประกาศของอกคสนั้นๆในข้อใด เพราะฉะนั้นน้องๆที่มาสมัครก็อยากจะให้น้องนั้นได้ดูว่าที่ตนเองไม่มีคุณสมบัติ ก็สามารถที่จะสอบถามจากฝ่ายรับสมัครหรือหน่วยที่รับสมัครว่าที่ไม่มีนั้นไม่มีเพราะเหตุผลอะไร ซึ่งก็มีอาจจะหลากหลายสาเหตุไปตามเหตุและปัจจัยของแต่ละคนที่ ไม่มี ข้อมูลหรือไม่มีหลักฐาน ที่จะเป็นไปตามประกาศของอกคสนั้นๆก็ ขอถือโอกาสสื่อสารทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วน ประเด็นที่2นะครับเมื่อท่านมี คุณสมบัติในการที่จะสอบแข่งขันแล้ว ก็อยากจะเรียน น้องๆที่เป็นผู้มีคุณสมบัติว่า เราจะมีการสอบข้อเขียนคือภาคกภาคขในวันที่ 24 25 นะครับ ทุกอกคสเขตพื้นที่วันนี้ได้ประสานงานกับมหาวิทยาลัยที่จะเป็นผู้ที่จะเข้ามาร่วมในกระบวนการดำเนินการผลิต ในการที่จะออกข้อสอบในการตรวจกระดาษคำตอบและประมวลผลนะครับให้กับอกคสเขตพื้นที่ต่างๆนะครับ ครบถ้วนแล้วในขณะนี้ และในขณะเดียวกันก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนว่า ในห้วงเวลาเหล่านี้อย่าได้หลงเชื่อนะครับคำเชิญชวน หรือคำแอบอ้าง ที่ทุกคนอ้างว่าจะช่วยให้ท่านสอบแข่งขันได้ หากมีนะที่ใดก็ขอให้ท่านแจ้งเข้ามาที่ผมได้โดยตรงเลยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ทางเบอร์โทรศัพท์ 081-964-6954 นะครับ ได้ทุกเวลานะครับจะได้ดำเนินการแก้ไขป้องกันปัญหาซึ่งไม่อาจอยากให้เกิดขึ้นในวงการศึกษาของพวกเราเพราะวันนี้ คุณภาพการศึกษาจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องการครูที่มีคุณภาพ และต้องการสร้างโอกาสให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน ก็ขอสื่อสารทำความเข้าใจกับทุกๆท่านทุกๆฝ่าย ในกระบวนการดำเนินการในครั้งนี้ หรือแม้แต่ท่านเห็นในกระบวนการใดขั้นตอนใดของหน่วยงานใดนะครับที่คิดว่าจะเป็นการที่จะไม่สร้างความเป็นธรรมก็ขอให้ท่านได้แจ้งสิ่งเหล่านี้มาด้วยซึ่งวันนี้ผมก็จะได้ถือโอกาสกำชับ ผ่านท่านผู้บริหารคือท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ทุกเขตในการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตทั่วประเทศในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเด็นที่2ครับที่ อยากจะสื่อสารทำความเข้าใจก็คือตลอดเวลาที่เปิดภาคเรียนมานะครับ เราได้มีการพูดคุยเตรียมการว่าเปิดภาคเรียนอย่างไร ให้นักเรียนนั้นมีความสุขและครูและนักเรียนมีความปลอดภัย จากการดำเนินงานที่ผ่านมาตลอดเวลานะครับตั้งแต่เดือนกลางเดือนพฤษภาที่ผ่านมาถึงกลางเดือนมิถุนาในวันนี้ เราก็พบว่า มีเหตุมีปัจจัย ที่ส่งผลกระทบต่อความไม่ปลอดภัย กับน้องๆนักเรียนและคุณครูเราอยู่เป็นจำนวนมาก จึงอยากถือขอโอกาสนี้นะครับสื่อสารสร้างความเข้าใจร่วมกัน ผมเข้าใจว่าความสุขก็ดีความปลอดภัยของนักเรียนก็ดี จะเกิดขึ้นจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงฝ่ายเดียวนั้นคงเป็นไปไม่ได้ อยากจะให้เกิดความร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจกันทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น 1. ผู้ปกครองนักเรียน 2. ตัวนักเรียนเอง 3. คือโรงเรียนและคุณครู จะต้องประสานความร่วมมือซึ่งกันและกันและนอกจากนั้นทางโรงเรียนเองก็ต้องประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นภาครัฐที่มีหน้าที่โดยตรงในการรับผิดชอบเช่นตำรวจจราจรหรือ โรงพยาบาลที่จะต้องอาศัยคุณ เจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาเข้ามาดูแลในการที่จะ บ่มเพาะหรือป้องกันพฤติกรรมหรืออาการ ก่อเหตุที่ไม่ พึงประสงค์ซึ่งจะเห็นได้ว่าความรุนแรง ของการกระทำเนี่ย จะมีลักษณะที่ มีความรุนแรงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงระหว่าง นักเรียนด้วยกันความรุนแรงระหว่างผู้ปกครองกับนักเรียนหรือความรุนแรงระหว่างคุณครูกับตัวนักเรียนซึ่งผมเข้าใจดีว่าในห้วงเวลาเปิดภาคเรียนใหม่ๆเราก็เผชิญกับโควิดมาเป็นเวลา2 ปีเต็มๆอาการความสัมพันธ์ระหว่าง นักเรียนกับครูนักเรียนกับเพื่อนด้วยกันเนี่ยก็อาจจะมีข้อจำกัด เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกฝ่ายทุกส่วนว่าวันนี้ หากมีความจำเป็น ในการเปิดภาคเรียนใหม่ๆผมก็ไม่อยากเห็นโรงเรียนทุกโรงเรียนไปโหมเอาเรื่องวิชาการเป็นหลัก แล้วนักเรียนเองยังไม่รู้จักกันยังไม่คุ้นเคยระหว่างครูกับนักเรียนยังไม่คุ้นเคยระหว่างนักเรียนกับนักเรียนด้วยกัน อยากจะให้เน้นความสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนนักเรียนกับนักเรียนพี่กับน้องให้เกิดความผูกพันนะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้เขามาเรียนอย่างมีความสุขร่วมกันก่อน แล้วค่อยจัดการศึกษาเพิ่มเติมเข้าไปให้เขา ผมมีความเชื่อว่าถ้าหากเขามาแล้วเขาไม่มีความสุขแล้วเขาไม่มีความพร้อมทั้งกายและใจเนี่ย เราจะจัดการเรียนการสอนให้เขาอย่างไรมากขนาดไหน ก็ไม่มีทางที่เขาจะรับหรือไม่มีความสุขในการที่จะเรียนรู้ตรงนั้นได้ เพราะผมมีความเชื่อว่าถ้าเขามีความสุขมีความมุ่งมั่นนะครับในการที่จะเรียนที่จะอยู่กับเพื่อนพร้อมที่จะเรียนรู้ร่วมกันไปกับคุณครู แม้นเวลาอาจจะไม่มากแต่ความคุ้มค่าต่อการเรียนรู้นั้นอาจจะมีมากมายก็อยากจะเน้นย้ำให้ คุณครูผู้บริหารตลอดจนคุณครูแนะแนวรวมถึงผู้ปกครองได้ตระหนักร่วมกันและในขณะเดียวกันผมก็ขอชื่นชมหลายโรงเรียนนะครับหลายเขตพื้นที่ที่ให้ความสำคัญถึงการป้องกัน หรือการ ไปเผชิญเหตุได้อย่างทันท่วงทีในสถานการณ์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภัยที่เกิดที่ผมเล่ามารวมไปถึงภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากลมฟ้าอากาศ ก็ต้องขอถือโอกาสนี้นะครับเน้นย้ำและก็ฝากความห่วงใยรวมไปถึงมาตรการต่างๆที่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตและก็ทางโรงเรียนและก็ผู้ปกครองจะต้องร่วมมือร่วมแรงกันในการที่จะ ก้าวข้ามให้ในจุดที่หาวิธีการในการที่จะป้องกันไม่ให้เด็กนั้นได้รับอันตรายและให้ทุกคนมีความสุขร่วมกันอันนี้ก็เป็นประเด็นที่2ซึ่งอยากจะย้ำว่าจากถอดบทเรียน1เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราคงนิ่งดูดายไม่ได้เราจะต้องหาวิธีการในการที่จะลด หรือขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆ เพราะผมมีความเชื่อว่าสถานการณ์แต่ละแห่งแต่ละที่สิ่งแวดล้อมแต่ละแห่งนั้นไม่เหมือนกันเราจะต้องปรับในบริบทของใครของเราให้มันเกิดความปลอดภัยในบริบทนั้นๆแล้วก็ต้องเกิดจากความมุ่งมั่นและทุ่มเทจริงๆก็ถือโอกาสสื่อสารในประเด็นที่2ส่วนประเด็นที่3เนี่ยนะครับก็อยากจะสื่อสารและก็เป็นกำลังใจ กับและก็อยากจะขอบคุณท่านผู้ในการเขตท่านผอ.โรงเรียนและคุณครู ที่ได้กรุณาลงเยี่ยมบ้านนักเรียนซึ่งเราถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเยี่ยมบ้านนักเรียน แล้วก็จากการติดตามข่าวนะครับก็จะเห็นได้ว่า มีข่าวซึ่งมี อย่างยกตัวอย่างที่บุรีรัมย์ เราก็มีคุณครูที่ลงไปเยี่ยมบ้านนักเรียนอนุบาล2และไปพบเด็กนะครับ อยู่กับคุณยายตาบอด ซึ่ง นี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นปัญหานะครับและอุปสรรคที่แท้จริง ถ้าหากเราไม่ลงไปเยี่ยมบ้านอย่างแท้จริงถามว่าเด็กคนนี้จะได้รับโอกาสไหม แต่แน่นอนเมื่อได้รับโอกาสแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาจะเห็นได้ว่าวันนี้ขณะนี้นะครับพอคุณครูโพสต์แล้วก็มีการระดมนะครับบริจาคจะเห็นได้ว่าทุกภาคส่วนก็เข้ามามีส่วนร่วมอย่างมาก นะครับและบริจาคเงินถึงเป็นจำนวนเงินล้านกว่าบาท ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราจะสะท้อนให้เห็นว่าในสังคมไทยเราเนี่ยนะครับมีจิตใจเอื้ออาทรต่อกันและอยากยื่นมือเข้ามามีส่วนร่วม แต่บางทีเขาก็ไม่มีวิธีการในการที่จะไปช่วยอย่างไร นะครับจึงอยากจะสื่อสารว่าในการเยี่ยมบ้านนักเรียนนั้นผมคิดว่ามีความจำเป็นแต่ต้องเยี่ยมบ้านให้ถึงเป้าหมายและวิธีการและให้ได้มาซึ่งข้อมูลและวิธีการในการที่จะป้องกันแก้ไขตลอดจนหารูปแบบวิธีการเรียนรู้ ก็เรียนท่านว่าเด็กเข้าใหม่นะครับ คือเราไม่เคยเยี่ยมบ้านเลยเข้ามาอยู่โรงเรียนกับเราใหม่ เราก็ต้องเยี่ยมเชิงลึกนะครับให้เห็นถึงสภาพ background ความเป็นมาของเด็กทั้งด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญารวมถึงชีวิตความเป็นอยู่ของเขาว่าอยู่ในบริบทอย่างไร แล้วเขามีความพร้อมทางด้านร่างกายจิตใจในการต่อยอดรวมไปถึง เป้าหมาย ทิศทางของผู้ปกครอง ที่อยากเห็นเด็กคนนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างไร แล้วเราจะร่วมมือกันในการจัดการเรียนการสอนให้เด็กเหล่านั้นเป็นไปในทิศทางที่ผู้ปกครองและคุณครูเห็นตรงกันอย่างไรบนพื้นฐานที่ต้นทุนนักเรียนของแต่ละคน อันนี้คือเด็กใหม่ส่วนเด็กเก่าผมคิดว่าเราน่าจะไปในสองลักษณะก็คือหนึ่ง เราไปเพื่อที่จะนำผล การจัดการเรียนรู้ของปีที่ผ่านมาไปบอกกล่าว เอาพฤติกรรม ตลอดจนสิ่งการดำเนินชีวิตหรือพฤติกรรมความเสี่ยงหรือความสุขความสำเร็จที่น้องๆแต่ละคนมีไปเล่าให้ผู้ปกครองเขาทั้งเกิดมิติความภาคภูมิใจ ในตัวลูกเขาและรวมทั้งมิติที่จะต้องเป็นปัญหาในการที่จะปรับปรุงแก้ไขร่วมกันระหว่างผู้ปกครองและครู นะครับผมคิดว่าการเยี่ยมบ้านนั้นจะมีสองลักษณะและนอกจากนั้นแน่นอนแม้เด็กเก่าจะอยู่กับเราก็จริง1 ปีผ่านไปสภาพสังคมสภาพแวดล้อมอาจจะมีปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามากับเด็กเราก็จะได้พูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ปกครองนะครับและสุดท้ายไม่ว่าเด็กที่อยู่เดิมกับเราหรือเด็กที่เข้ามาใหม่ ก็เข้ามาอยู่ในบ้านของเราอย่างมีความสุขและเป็นบ้านที่อยู่บนพื้นฐานของความร่วมมือของทุกภาคส่วน ผมคิดว่านี่การศึกษาที่แท้จริงกับชีวิตความเป็นอยู่ต้องคู่ขนานกันไปก็อยากจะให้ช่วง3 เดือนแรกในการเปิดภาคเรียน เป็น3 เดือนแรกแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างความเข้าใจร่วมกันและการออกแบบการจัดการเรียนรู้อย่างไรให้เด็กไทยนั้นมีความสุขในการที่จะมาโรงเรียนด้วยกันนะครับ รวมไปถึงประเด็นอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้กล่าวถึงก็มีความเชื่อว่าทุกโรงเรียนนั้นได้มีความมุ่งมั่นและทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เด็กนั้นได้รับโอกาสและให้ครูนั้นได้ทำงานอย่างมีความสุขอยู่แล้วแต่ในห้วง1 เดือนเนี่ย ผมจึงขอสรุปในประเด็นที่ผมได้สังเกตและถอดบทเรียนจากการติดตามข่าวสารซึ่งไม่มีโอกาสได้ออกไปเยี่ยมท่านโดยตรงแต่ก็ติดตามทาง ที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้กรุณาลงในเว็บไซต์ หรือส่งมาทาง ข่าวสารของสพฐ.หรือรวมไปถึงแจ้งข่าวราชการหรือจดหมายข่าวต่างๆก็ดีซึ่งก็เป็นการสื่อสารอีกทางหนึ่งซึ่งทำให้ผมเองและสพฐ.นั้นได้รับทราบความคืบหน้าก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านในรายการพุธเช้าที่เราพบปะกันใน3ประเด็นไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับพุธนี้ก็ขอนำเสนอและก็เรียนชี้แจงทำความเข้าใจเพียงเท่านี้สวัสดีครับ